แล้วก็สวัสดีท่านผู้ทรงเกียรติผมทรงกลดนะครับ ผมนั่งดูโลโก้อยู่ครับ นั่งดูโลโก้งานที่เป็นรูปเหมือนแผนที่นะครับ แล้วก็เห็นคำว่าทางออกของความคิดอยู่นะครับ ผมเห็นลูกศรชี้ทางเข้านะฮะ แต่ว่าไม่มีทางออก ผมก็สงสัยว่าอ้าวทางออกมันอยู่ไหนนะครับ ก็เดาว่าคงจะให้มาหาในงานนี้ ผมก็หวังว่าทำออกไปจะมีทางออกกันนะครับ วันนี้ที่สิ่งที่จะมาพูดนะครับ ก็ครับ สิ่งที่จะมาพูดนะครับ มันก็จะเป็นกรณีของนิตยสาร a day ครับ ผมเป็นบก. a day มา แปด ปีนะครับ แปด ปีก็เป็นเวลาที่นานมากเพียงพอจะทำให้เราเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนผมตอนผมเป็นบก.ปีแรกเนี่ย ผมคิดว่าตัวเองรู้เยอะมาก เพียงพอการเป็นบก.ได้แล้วนะครับ สองปีผ่านไปครับ ก็พบว่าไอ้ตอนนั้นน่ะผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย ตอนสองปีต่างหากที่ชีวิตมันรู้เรื่องขึ้น ทำมาสี่ปีก็พบว่าไอ้ตอนสองปีอ่ะคิดไปเอง ตอนนี้แหละรู้เรื่องแล้ว ผ่านมาแปดปีครับ ผมก็พบ ผมก็พบว่าไอ้ที่ผ่านมาชีวิตเนี่ย ผมที่ที่ผมคิดว่าผมรู้นะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้อะไรเลยครับ เพราะว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกวันทุกวัน แต่ละเดือนที่เราที่เราได้เรียนรู้เนี่ยมันทำให้เราได้เกิดความคิดใหม่ๆขึ้นตลอดเวลา ดังนั้นสิ่งที่ได้เรียนรู้จาก a day เนี่ยมันจะเป็น a day ณเดือนนี้นะครับ เดือนหน้ามาถามใหม่อาจจะไม่ใช่อย่างนี้แล้วก็ได้นะฮะ เริ่มต้นอย่างแรกเลยครับ การทำนิตยสารสักเล่มหนึ่งนะครับ คนจำนวนมากจะเริ่มต้นจากการคิดว่าเรากำลังทำนิตยสาร ผมเจอเด็กน้องๆจำนวนมากครับทำหนังสือทำมือที่เป็นเล่มเล็กๆนะครับ แล้วก็มีคอลัมน์ เช่น คอลัมน์วิจารณ์หนัง คอลัมน์ดูดวง คอลัมน์แนะนำร้านอาหาร ผมก็ถามว่าทำไมต้องมีด้วย เขาก็บอกว่าไม่รู้พี่ เห็นว่าหนังสือเขามีกันก็เลยมีด้วยนะครับ คนจำนวนมากติดอยู่กับกรอบครับ คนจำนวนมากคิดว่าเราทำนิตยสาร และนิตยสารมันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันมีมีกันอยู่ อย่างเช่นที่ว่ามา หรือต้องมีคอลัมน์สัมภาษณ์ ต้องมีหน้าต่างๆที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ กรอบความคิดชุดนั้นทำให้พวกเราไปไหนไม่ได้ เราหลงคิดไปเองว่านิตยสารต้องเป็นอย่างนั้น ดังนั้นทำให้ความสร้างสรรค์เนี่ยมันน้อยมากนะครับ สำหรับผมผมรู้สึกว่าอย่างแรกเลย ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองทำนิตยสารอยู่นะครับ ผมคิดว่าผมกำลังพาผู้อ่านเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ด้วยนิตยสารเท่านั้นเอง สิ่งสำคัญคือปลายทางมากกว่า ไม่ใช่เครื่องมืออย่างนิตยสารนะครับ แต่ผมคิดว่าผมทำอะไรอยู่ ผมคิดว่าผมกำลังสื่อสารอยู่ครับ นิตยสารเป็นแค่เครื่องมือ ผมคิดว่าผมกำลังจะพาผู้อ่านไปเชียงใหม่ นั่นแหละครับสิ่งที่ผมคิด นิตยสารเป็นแค่พาหนะที่พาผู้อ่านไปถึงเท่านั้นเอง ซึ่งพาหนะที่ว่านั้นมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ในคำว่าสื่อสารเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเออทำให้อาชีพเรามันกว้างขึ้นแล้ว เราไม่ใช่แค่นักเขียนแล้ว เราไม่ใช่แค่ graphic designer แล้ว แต่ว่าเราเป็นคนที่กำลังสื่อสารนะครับ นักสื่อสาร นักเล่าเรื่อง และหากมองในคำนี้ดีๆต่อไปนะครับ ผมพบว่าในภายใต้ของคำว่าสื่อสารเนี่ย มันคืองานสองอย่าง นะครับ ก็คือสื่อกับสาร สื่อกับสาร ผมพูดเรื่องสารก่อนแล้วกันครับ สารคืออะไร สารคือสิ่งที่เราอยากจะบอก สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ คนจำนวนหนึ่งถามว่าพี่ครับ คิดไม่ออกว่าจะเขียนอะไรดีครับ ทำยังไงดี ผมก็ตอบเขาอย่างไม่ลังเลครับว่า ก็ไม่ต้องเขียนดิ คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีใจ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรอยากจะบอก ไม่มีอะไรอยากอยู่ในหัว จะเขียนอะไรล่ะครับ การเขียนต้องออกมาจากอยากมีเรื่องจะเล่าอะฮะ คนทำนิตยสารจำนวนมาก หรือทำสื่อจำนวนมาก อยากมีหนังสือ สักเล่มหนึ่งที่มีชื่อตัวเอง อยากมีคอลัมน์สักคอลัมน์หนึ่งที่มีชื่อตัวเองอยู่ แต่ว่าอยากเล่าอะไร ไม่มี ไม่รู้ ผมว่าคนประเภทนั้นนะครับ หยุดไปเดินเล่นไปอาบน้ำก่อน ไปดูดกัญชาก่อนอย่างที่พี่ต่อว่าก็ได้นะฮะ เอาไว้ให้มีเรื่องอยากเล่า แล้วค่อยมาเล่านะครับ สิ่งนั้นสำคัญสุด และจะทำให้งานเราไม่กลวงครับ ไม่งั้นมันจะเป็นงานเก๋ๆจำนวนหนึ่งที่เราจะเห็นหนังสั้นเก๋ๆ เอ่อ งานดีไซน์เก๋ๆ ซึ่งมีแต่ความ มีแต่เปลือก มีแต่ความอยากจะเป็นเจ้าของงาน แต่ว่าไม่มีสารอยากจะบอกนะครับ ดังนั้นผมว่าสารสำคัญมาก มีนักสื่อสารฝรั่งคนหนึ่งนะครับผมจำชื่อไม่ได้ เขาบอกว่า เอ่อ สิ่งแรกที่คุณควรจะคิดก่อนจะทำการสื่อสารก็คือ เรื่องที่คุณพูดอ่ะ มันมีคุณค่าเพียงพอการเอามาเล่าหรือยัง มันมีคุณค่าเพียงพอกับการที่คุณจะเสียเวลาเล่า และทำให้ทุกคนเสียเวลาฟังแล้วหรือยัง ถ้ายัง อย่าเพิ่งสื่อสารครับ เสียเวลาเปล่าๆ นั่นคือสารนะครับ ถัดมาสื่อ ผมรู้สึกว่า โอเค สารหากเรามีเรื่องอยากจะเล่าแล้ว แล้วจะเล่ามันอย่างไรล่ะ ถึงจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ นะครับ นิตยสารมองเป็นแค่กระดาษ แต่ว่าอาจจะมีลูกเล่นมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ผมว่าสื่อมันสำคัญ มันเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างได้ สารเดียวกัน ชุดเดียวกัน เปลี่ยนคนเล่าเรื่องมันก็เปลี่ยน โทนมันก็เปลี่ยน ดังนั้น ผมสนใจเรื่องสื่อมากๆนะครับ พูดถึงตรงนี้ปุ๊บ น้องจะบอกว่าพี่ครับ พี่กำลังพูดคำนี้อยู่ใช่ไหมครับ คำว่านอกกรอบ มีกรอบอยู่จงออกไปนอกกรอบ ผมก็คิดว่า ผมก็คิดว่าเป็นคำที่ดีนะครับ เป็นคำที่ผมว่ามันดี คือ ทำลายกรอบทุกอย่างไป หลายๆกรอบเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง โดยที่มันไม่เคยมีอยู่จริงนะครับ แล้วเราก็ติดกับกับดักนั้นๆ การคิดออกไปนอกข้อจำกัดต่างๆ เป็นสิ่งที่ดี ผมเห็นด้วย ผมเห็นด้วยมาหลายปีครับ แล้วก็เห็นด้วยกับคำคำนี้นะครับ Think Different ซึ่งเป็นวลีคู่กับผลิตภัณฑ์จาก Apple มานานมากนะครับคงจะคุ้นเคยกันดี แทบจะเป็นวลีที่อยู่ใต้รูปสตีฟ จ็อบส์เสมอนะครับ เห็นหน้าสตีฟ จ็อบส์ปุ๊บคิดถึงคำนี้ปั๊บนะครับ เป็นคำที่ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักออกแบบทั่วโลกมาหลายสิบปี ผมเชื่อคำนี้มาตั้งแต่ผมเห็นมันครั้งแรกครับ จนกระทั่งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผมรู้สึกว่าสตีฟ จ็อบส์หรือ Apple เคยสร้างวลีนี้ไว้ แต่ว่าวันหนึ่งครับ คุณโจนาธาน ไอฟ์ โจนาธาน ไอฟ์เป็นดีไซเนอร์มือหนึ่งของ Apple นะครับ เป็นคนดีไซน์เครื่อง iMac iPod iPad iPhone ทุกอย่างที่พวกเราใช้กันเป็นฝีมือของโจนาธาน ไอฟ์นะครับ โจนาธาน ไอฟ์หรือจอห์นนี่ ไอฟ์เนี่ยเขาพูดประโยคนึงเอาไว้ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันทำลายความเชื่อเรื่อง Think Different ไปเลยครับ เขาพูดไว้ว่ามันง่ายมากที่มันจะต่าง ทำให้มันดีมันยาก ผมก็เลยเกิดพุทธิปัญญาขึ้นมาจากคำของเขานะครับ ว่าแม่งต่างเพื่ออะไรวะ ต่างเพื่อแค่ต่างเหรอ ต่างเพื่อว่าเออฉันแม่งต่าง กูแม่งแปลก กูแม่งแหกข้อ กูแม่งนอกกรอบเหรอ หรือว่าต่างเพื่อให้มันดีขึ้น คำนี้มันสำคัญมาก เพราะว่ามันจะบอกว่าคุณจะอยู่แค่เปลือก หรือว่าคุณจะเข้าถึงแก่น การจะสร้างงานสักงานหนึ่ง ทำ exhibition สักชิ้นหนึ่ง ทำหลุดโลก ทำแปลกประหลาดแค่ไหนก็ได้ ไปจับในน้ำ จับบนอวกาศอะไรก็ได้นะ แล้วมันดีขึ้นหรือเปล่า ผม ผมรู้สึกว่าพอเห็นประโยคนี้ปุ๊บ ผมชอบมันมากนะครับ จนกระทั่งผมคิดว่า ผมคิดต่อจากประโยคนี้นะครับ ผมก็คิดว่า ถ้าเกิดว่าความคิดสร้างสรรค์นั้นน่ะ มันไม่นำมาซึ่งการแก้ปัญหาอะไรครับ ผมว่ามันไร้ค่ามาก มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ความต่างที่ไม่ได้นำมาซึ่งการแก้ไปแก้ปัญหาอะไร มันจะต่างไปทำไมวะ มันจะกลายเป็นแค่เปลือกที่เอาไว้บอกกันว่า เฮ้ย ฉันแม่งเป็นพวกคิดต่างเท่านั้นเอง ดังนั้นผมรู้สึกว่าความต่างความคิดสร้างสรรค์ทั้งหลายแหล่ครับ ที่มีประโยชน์มันถูกสร้างมาเพื่อแก้ปัญหา ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีที่มีคุณค่าคือมันสามารถแก้ปัญหาได้ ถ้ามันแก้ปัญหาไม่ได้ มันก็อาจจะนับว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่อาจจะไม่ดีมากนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าแล้วทำไมต้องใช้ความคิดต่าง ทำไมต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาด้วย เราใช้วิธีคิดของบรรพกาลของบุพชน ของบรรพชนของเราเมื่อยุคบุพกาลไม่ได้เหรอ ศัพท์ยากนะฮะ ไม่ได้เหรอ ใช้ความใช้ความคิดเก่าๆที่มันมีอยู่ ความคิดที่มันแมสแมสแก้ปัญหาไม่ได้เหรอ คำตอบก็คือ ถ้าความคิดชุดนั้นน่ะ มันแก้ปัญหาได้อะ มันแก้ได้มานานแล้ว ถ้าเกิดว่าทุกวันนี้มันยังแก้ไม่ได้แปลว่า ไอน์สไตน์บอกเอาไว้ครับ ไอน์สไตน์บอกว่าเราไม่สามารถใช้ความคิดชุดเดียวกับที่สร้างปัญหานั้น แก้ปัญหานั้นได้หรอก ครับ ฟังดูงงๆนะฮะ แต่เช่น สงครามเกิดขึ้นเพราะความบ้าสงคราม ความบ้าอำนาจ ดังนั้นไอ้ความคิดนั้นไอ้ความคิดแบบอย่างนั้นนะความคิดชาตินิยมความคิดแบบพวกนั้นน่ะมันเอาไปแก้ปัญหาไม่ได้หรอก ถ้าชอบคิดอีกอย่างหนึ่งเข้ามาแก้มัน มันทำให้เราต้องการความคิดที่แปลกใหม่ แล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นมามาแก้ปัญหานะครับ ดังนั้นจงจำไว้ว่าอย่าสับสนระหว่างเปลือกกับแก่น ความคิดต่างและความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่ปลายทาง ปลายทางของคุณไม่ใช่เป็นคนคิดต่างทำ exhibition ที่แปลกประหลาดในโลก อย่าเอาเป็นปลายทาง จงใช้มันเป็นเครื่องมือเพื่อไปสู่ปลายทาง ซึ่งเป็นอะไรผมไม่รู้นะครับ